สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันทุกวันอาทิตย์ตอนกลางคืนกับวันจันทร์ตอนบ่ายๆนะคะ กับคลิปเปิดไพ่ ตอบคำถามจากคนดูก็จะเป็นคำถามที่เพื่อนๆส่งมาทิ้งไว้ว่า เอ้ยคำถามนี่นี่นี่นะ เปิดไพ่ให้หน่อยเพราะว่าเราอะได้แรงบันดาลใจมาจากการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ว่ามีโอกาสมาดูเนาะ บางคนก็ไม่มีตังค์เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี แล้วก็บางคนก็อาจจะไม่สะดวกเรื่องเวลา เพราะฉะนั้นเลย เราก็สนุกของเราไง เพราะเราก็เห่อซื้อไพ่ <laughs> คือไพ่เราเยอะมากเดี๋ยวอวดก่อนนะแป๊บหนึ่งตื้อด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 ื้อเห็นกองไพ่ไหมคะ นี่เยอะมากอลังการงานสร้างแอบอวดนิดหน่อยเลย กองเต็มไปหมด ดังนั้นพอมันมีเยอะแบบนี้ passion มันล้น มันก็เลยทำให้เราจะต้องทำคลิปอะไรแบบนี้ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวขออวดอีกอันนึงก่อน ที่ใช้อยู่วันนี้นะคะ จะเป็นสำรับนี้ เผื่อมีใครเห็นแล้วอุ้ยสวยจังเลยอยากได้บ้าง จะได้ไปซื้อ กล่องนึงแล้วไม่แน่ใจว่ามันกี่บาทเราจำไม่ได้ 800-900 ประมาณนี้นะ ลองไปดูนะคะ ถ้าชอบเนาะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆบอกว่า เห็นคุณเทนี่ทำไพ่ซื้อไพ่เราก็เลยแบบว่า อยากจะเก็บสะสมบ้าง เราก็เพิ่งไปซื้อมา 26 สำรับ นี่ด้านหลังสวยมากๆเลยนะคะ น่ารักดี เพราะฉะนั้นเลยรักกันชอบกันเนาะ เห็นความทุ่มเทของเรา ไม่เน้นยอดวิว ไม่เน้นรายได้ เน้นสนุกเพราะเบื่อ <laughs> จริงๆ มันเบื่อ งานเยอะมาก แล้วก็สิ่งเดียวที่ทำให้เรามีความสนุกได้คือออกไปเที่ยวข้างนอก พอกลับมาบ้านบางทีก็เบื่อไง โอ้จะดูหนังก็เซ็ง มาทำคลิปแล้วกัน ทีนี้คอนเทนต์มันก็โอ้จะทำอะไรดี โอเค เปิดไพ่ตอบคำถาม ดังนั้นนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามเนาะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกันเพื่อหาเงินซื้อไพ่เพิ่มกับให้อาหารแมวอ้วน โดยการดูโฆษณาให้ไม่จบไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลย ถึงเวลาเราจะทยอยทำให้ ซึ่งณตอนนี้คือ ถ้าทำกันจริงจังเดือนหนึ่ง8คำถามเนาะ8คลิปก็ใช้เวลา10 ปีเสร็จ <laughs> โอเคนะคะ แต่ยังก็จะทำให้นะเพราะเราสนุกเนาะอาจจะต้องเพิ่มวันทีหลัง โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานคำถามกันเลยเนาะ ค่ะคำถามที่ 34 เขามีความคิดที่จะกลับมาขอคืนดีกับเราไหม มาดูสิคำตอบจะว่าอย่างไร เขามีความคิดที่จะกลับมาขอคืนดีกับเราไหม อันนี้ได้หมดเลยนะคะ จะเป็นคนคุยเก่า คนคุยใหม่ๆเพิ่งเก่า ที่หายไป แม้กระทั่งแฟนเก่า เพื่อนเก่า อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่จบกันไป เขาจะกลับมาขอคืนดีกับเราไหม มีความคิดที่จะกลับมาไหมอ่ะ ลองดู Nine of Swords <laughs> Upright เอ คิดไม่คิดไม่รู้แต่เครียด อ๋อไม่ใช่ Nine of Swords สิ Six of Swords Reverse โอ้ย พูดผิด โอ้ มันเหมือนเลข9จริงๆเนาะ อันนี้ใช่ไหม พอมันกลับหัวปุ๊บแล้วภาพมันเป็นงี้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความผิดของเรานะ เพราะเราเพิ่งใช้ไพ่นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ แล้วก็ Ace of Wands Reverse ค่ะ โอ้ สับสนนิดนึง เพราะว่าเพิ่งใช้ครั้งแรก Ace of Wands 14 Temperance Reverse ค่ะ โอ้ ตายแล้ว Ace of โอ้เดี๋ยวเรานึกถึงอันนี้เราอ่านต่องงเลย Ace of Cups Reverse โอ้ แย่เลย Chariot Upright โอเค แหมถึงแม้จะงงกับไพ่เพราะว่าเพิ่งใช้เขาครั้งแรกนะคะ ถามว่าเขาคิดมีความคิดที่จะกลับมาขอคืนดีไหม มี <laughs> มีค่ะ ไม่ใช่แค่คิดนะจ๊ะ แต่จะมาขอคืนดีจริง ๆ จังๆด้วย เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ มีไพ่ take action คือ Chariot มาแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาตึ๊ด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  knock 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 ปูเป้อยู่บ้านไหมจ๊ะ บอยมาแล้วนะ ไม่แน่นะ ลองดู เพราะว่าเขาพยายาม move on ลูก <laughs> ทีแรกเราอ่านผิดเป็น Nine of Swords มันไม่ใช่ มันมีดาบแค่ 6 อัน แล้วมันเป็น Six of Swords ที่มันกลับหัว นั่นหมายความว่า เคยคิดว่า โอ้ย ไม่มีปูเป้ก็อยู่ได้ แต่เอาไปเอามาไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่เหมือนเริ่มต้นใหม่กับปูเป้ แล้วทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า หรือว่าโลกจะสร้างเรามาคู่กัน พอเท่าที่ดูแล้วอันนี้ด้วยนะคะ พยายามเลิกไปแล้วล่ะ ไม่คุยก็ได้ ไม่ง้อก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเรากลับมาคิดถึงอยู่ดี ดังนั้นคำถามก็คือว่า เขามีความคิดที่จะกลับมาขอคืนดีกับเราไหม มี <laughs> และที่มีมากกว่าความคิดก็คือ action จะ take action อยู่ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ ตอบไม่ได้เลย อ่ะ ดูซิ อะไรต่ออีก โอ้ Six of Cups คุณขาคุณไปวางระเบิดอะไรไว้ในหัวเขาหรือเปล่า พอดูเหมือนว่าแลดูเหมือนว่าเขาจะคิดถึงคุณนะ อารมณ์เหมือนแบบว่าอุ้ยนึกถึงความหลังครั้งเก่าก่อนที่เคยคุยกันเคยไปเที่ยวไปดูหนังอะไรก็ว่าไป ก็นอนคิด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 เอายังไงดี มาเอายังไงดูต่อ The Moon Reverse จ้า โอเค คุณจ๋าเราจะบอกว่าตอนนี้คนนี้ไม่สับสนในชีวิตแล้ว ถ้าที่ผ่านมาแล้วเขางอนคุณหายไปบล็อกคุณหรืออะไรก็ตามแต่เลิกกันไปอยู่ๆก็มาบอกเลิกด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากทำนั่นทำนี่ อะไรก็ว่าไปนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่ห่างกันไปคุยแล้วหายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงที่เขาสับสนที่สุดในชีวิต เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่พอณตอนนี้เลยคือความห่างไกลแล้วตัวคุณไม่ได้ไปตามเขาไม่ได้ไปสนอกสนใจว่าเขาจะไปอยู่ไหนทำอะไรแล้ว มันทำให้เขามีเวลาคิดถึงเรื่องของคุณและเรื่องของเขามากๆ ดังนั้นตอนนี้ไอ้สิ่งที่เขาสับสนอยู่ในหัวกลายเป็นไม่สับสนแล้ว เอาเป็นว่าเขาคิดอะไรต่อมาเปิดต่อกันเลยทำไมถึงไม่สับสนแล้ว โอเคจ้า อันนี้นะคะ Page of Wands Upright เอ้าคุณจ๋า อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะ นอกจากเขาคิดที่จะขอคืนดีแล้วนะ เอาอันนี้ตรงๆเนาะโตแล้ว ในกรณีที่คุณกับเขาเคยมี 18 บวก หรืออาจจะยังไม่ถึงขั้น 18 บวก แต่อาจจะเคยมีแบบว่า cyber sex แบบคุยกันอาเจ๊ะอาเจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เรื่องกุ๊กกิ๊ก 18 บวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดถึงตรงนั้นด้วยนะ เอาจริง แล้วก็ถ้ายังมีกันและกันในโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะมีรูปคุณอยู่แอบอยู่ในโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย คนคนนี้ก็ดูรูปแล้วก็อาจ้า <laughs> แหมเราก็เขินที่จะพูดนะ รูปไรตัวเองว่างั้น ดังนั้นเลย เอาคำถามเดียวแต่คำตอบออกมา3คือคำถามก็คือว่า เขามีความคิดที่จะกลับมาขอคืนดีไหม อันดับแรกคำตอบแรกคือมีค่ะ มีความคิดค่ะ อันดับที่2คือไม่ใช่แค่คิดนะคะ แต่นางก็จะกลับมาด้วย อันดับที่3ค่ะ ความคิดนอกจากเรื่องจะมาขอคืนดีแล้ว อาจจะมาขอเรื่องอื่นๆด้วยที่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ดังนั้นโตแล้วคิดเองนะคะ บอกกันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นน้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้นะลูก ป้องกันด้วยนะ ถ้ายังไม่โต ยังต่ำกว่า 18 อย่าเพิ่งไปมี แต่ถ้าโตกว่า 18 ปีไปแล้วต้องป้องกัน แล้วก็ต้องคิดด้วยว่าถ้ามีลูกในวัยไม่อัน ไม่ใช่ในวัยอันควรนะมันก็จะต้องมานั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอนาคตอันสดใสก็จะหมดไปความสนุกก็จะหาย เป็นคุณแม่วัยเยาว์ ความเป็นวัยรุ่นหมดเลยนะลูกนะ ดูดีๆนะลูกนะ อันนี้บอกไว้ก่อน ส่วนคนที่แก่เฒ่าแล้วไวๆอย่างเราๆนี่ก็คิดเอาเองค่ะโตแล้ว ดังนั้นนะคะ อย่างที่บอกไป3คำตอบเนาะ <laughs> ไม่พ้นเรื่องแบบนี้จริงๆมันไม่ได้คำถาม 18 บวกเลยนะ แต่มาปิดท้ายด้วยเรื่อง 18 บวก เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกร้อนๆวูบๆวาบๆกลางค่ำกลางคืนหรืออะไรก็ตามแต่เขาอาจจะ จินตนาการไปก็ว่ากันไปเนาะโอเคก่อนที่ลิ้นเราจะรัวมากไปกว่านี้เพราะว่าเรา แหมเนาะมันก็ไม่ได้เป็นคำถามแบบนี้แล้วอยู่ๆมันโผล่มาไงใช่ไหม ดังนั้นรักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการดูโฆษณาเนาะ บ๊ายบาย